2 1สวัสดีค่ะ มาขายของค่ะ โอเค เริ่ม
อ่ะแค่นี้เองเหรอ โอเคไปงาน V-matsuri ไหมครับคุณสยุ
ไปค่ะ ไปขายของที่บูธเฮิมค่ะ อ่ะ ไม่ได้เปิดคำถาม เปิด ไปค่ะ <laughs> แต่ว่าไม่ได้อยู่เฝ้าบูธนะคะ เอาของไปขายแล้วก็ออกมา แต่ว่าตอนเย็นน่ะ จะกลับไปเก็บของ ดังนั้นฝากขนมให้ซียุได้นะคะ
ฝากให้ผมด้วยก็ได้นะครับ โอเคแล้วมีอะไรขายบ้าง
ที่บูธนะคะ จะมี standee ที่ เหลือจากครั้งที่แล้วน่ะ ไม่มีอะไรคือไม่ได้ทำใหม่น่ะ ไม่มีตังค์ แล้วก็มีของ pre-order น่ารักน่ารักมากมายเลยค่ะ นี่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 รูปอยู่ไหนนะ นี่รูป ของที่บูธเพิ่มนะคะ ก็จะมีของทุกคนเลย แต่ว่า ของคุณเฟิร์นน่ะ จะสามารถสั่ง pre-order ได้กับใบสั่งซื้อของของซียุที่จะอยู่ที่บูธนะคะ มีแบบสั่งออนไลน์ก็คือสแกนแล้วก็สั่งผ่าน Google Form ก็ได้ หรือว่าถ้าขี้เกียจพิมพ์ก็ไปติ๊กติ๊กติ๊กมีกระดาษให้เขียนด้วยค่ะ แล้วก็จ่ายเงินได้ที่บูธเลย
ตามนั้นครับ
อย่าลืมนะ น่ารักมากเลยนะ ต้องซื้อนะ ซื้อนะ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 
มีพวงกุญแจของผมด้วยก็ไปซื้อได้นะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวที่จริงของผมก็รู้อยู่แล้วผมมาถามคุณทำไมวะ
อ๋อ คุณอ่ะต้องเป็นคนถาม เพราะว่าซียูไม่มีเพื่อนแล้ว อ๋อไม่ใช่ เราขายของด้วยกันไงเราต้องช่วยกันทำมาหากิน
อ๋อโอเค โอเคโอเคเดี๋ยวแล้วบูธเรามันอยู่ตรงไหนนะ
บูธเรา อยู่ตรงไหนนะ
อ้าว
เราต้องดูรูปแป๊บนึง ดูรูป ดูรูป รูป นี่รูปมาแล้ว บูธเราเนี่ยคือบูธเฮิมนะคะ E09 นะคะ ก็คือถ้าทุกคนซื้อตั๋วเข้างาน แล้วก็สแกนโควิดเรียบร้อยแล้ว เดินเข้างานมาตรงทางเข้าออกหนึ่ง แล้วก็ตรงไปยาวๆเลยค่ะ ตรงไปจนเกือบสุดก็จะเจอที่พักสตาฟ คือบูธอ่ะอยู่ก่อนสตาฟ
ใช่ครับเข้าทางเข้าไปแล้วก็ตรงเข้าไปจะอยู่มีหลืบหนึ่ง
แล้ว ที่แน่ๆคือตรงบูธนะคะ จะมี standee ทำมือของซียูอยู่ ที่ทำมือจริงๆ เพิ่งตัดกระดาษเสร็จตะกี้นี่เลยค่ะ <laughs>
เฮ้ยจริงดิ มีจริง
ใช่ ตั้งใจมาก รับรองเห็นแล้ว เฮ้ย นี่บูธนี่นา นั่นของซียูนี่นา เห็นแน่นอน
ว้าว
แล้วก็
แล้วก็ต้อง
ต้องซื้อนะ
อ๋อ
ไม่ใช่แบบไปดูอย่างเดียวต้องซื้อนะซื้อยูจะได้มีค่าน้ำมันกลับบ้าน
งี้ งี้นี่เอง โอเค สุดท้ายสุดท้ายแล้วยังสุดท้ายแล้วเนาะสุดท้ายก็ได้ มีอะไรอยากจะบอกคนดู
สุดท้ายเหอะ
บ้างไหมหรือว่ามีอะไรที่ผมยังไม่รู้ไหม
มีคือจะบอกว่าที่บูธอ่ะจะมีเหมือนเป็น stand น่ารักน่ารักอยู่เป็น QR code TipMe ของซียูเอง
ว้าว
คือ
อย่างเทพ
ถ้า ไม่ได้ซื้อของก็ donate ค่าน้ำมันมาก็ได้นะคะคนละ10-20 บาทก็ได้
สุดยอด
นะนะน้ำมันมันแพงนะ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 แค่นั้นแหละค่ะทุกคนขอบคุณมากเลยนะคะที่เข้ามาดูรู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะที่ดูจนจบ
เย่
รักนะ
โอเค
อย่าลืมนะมาซื้อนะคะ
ผมไปได้แล้วใช่ไหม
เออไปเถอะ
โอเค
เออนี่ก็ไปบ้างจ้าเน่